สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเช็คลมฟ้าอากาศกับปอปลากมลเนตรค่ะ ทั่วไทยยังต้องเจอกับฝนที่ตกหนักไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 8-9 กันยายนนี้ค่ะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต้องเจอกับฝนที่ตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะคะ เพราะว่าร่องมรสุมกำลังแรงที่พาดผ่านภาคกลางและภาคอีสานตอนล่าง รวมไปถึงภาคตะวันออกค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร จากนั้นช่วงวันที่ 10 ถึง 14 กันยายนนี้ค่ะ ประเทศไทยยังคงต้องเจอกับฝนนะคะ เนื่องจากมรสุมกำลังค่อนข้างแรงที่อ่อนลง แต่ว่าก็ยังส่งผลให้หลายพื้นที่ต้องเจอกับฝนที่ตกหนักด้วยค่ะ คราวนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันค่ะ ขึ้นไปที่ภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือมีฝน70%กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงที่สุด 34 องศาค่ะ ภาคอีสานนะคะมีฝน70%และฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงที่สุด 32 องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝน80%นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงที่สุด 33 องศา ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะมีฝน60%และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงที่สุด 33 องศา ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน70%นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงที่สุด 32 องศาค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกหนัก80%กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ด้วยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงที่สุด 32 องศาค่ะ ขณะที่ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ยังคงเตือนให้เฝ้าระวังพื้นที่น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังค่ะ ภาคเหนือมีด้วยกัน 8 จังหวัดนะคะ ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ แพร่ ลำพูน น่าน สุโขทัย นครสวรรค์และอุทัยธานี ส่วนภาคอีสานมี 1 จังหวัดค่ะ ที่นครราชสีมา ภาคกลางและภาคตะวันออก 9 จังหวัดด้วยกันนะคะ ที่กาญจนบุรีค่ะ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขณะที่กรุงเทพมหานครยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมขังจากปริมาณฝนที่ตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ด้วยค่ะ ระยะนี้ฝนตกต่อเนื่องอย่าลืมติดตามข่าวสารและกลับมาเช็คลมฟ้าอากาศกับปอปลากมลเนตรและสุทธิดาพยากรณ์ได้ใน9ข่าวความทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย